ตรงจุดนี้แหละพวกเรา ไม่ค่อยจะพิจารณาให้มากเลยมันไม่รู้เท่าทันกระบวนการของการเกิดดับของอารมณ์เนี่ย ถ้าใครพิจารณามากๆแล้วมันจะมีสติมีสมาธิมีปัญญามันตั้งมั่นแล้วมันจะไปเห็นการเกิดดับชัดขึ้นมันจะมันจะเห็นตามตลอดสายตลอดสายตลอดสายเลยว่าตัวนี้ดับแล้วอะไรเกิดขึ้นต่ออันนี้ดับไปแล้วอะไรเกิดขึ้นต่อมันจะมีมันจะไล่ดูอย่างเงี้ย ดูอย่างเงี้ยมันไม่ได้ออกไปไหนเลยทีนี้ดูแต่การเกิดดับที่อยู่ภายใน เนี่ย อารมณ์นี้ดับไปสัญญาขันธ์เกิดขึ้นมาแทนอ้าวนี่คือสัญญาขันธ์อ๋อสัญญาขันธ์เอาก็เกิดขึ้นอ๋อตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอ๋อสัญญาก็ไม่เที่ยงสัญญาตัวนี้ก็ดับไปอ๋อเดี๋ยวสัญญาใหม่เกิดขึ้นมาแทนดูอย่างเงี้ย อ๋อสัญญาตัวนี้ก็ดับไปแล้ว อ๋อสัญญาตัวนี้ก็ไม่เที่ยงดูได้ความไม่เที่ยงตัวนั้น ไปเรื่อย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 ไม่หลงอ่ะพูดง่ายๆมันไม่หลงไม่หลง ไม่หลงสิ่งที่มันเป็นอ่ะแต่พวกเราต้องหลงอ่ะนี่ เวลาสัญญาเขาสัญญาขันธ์เกิดขึ้นก็หลงไปคิดไปปรุงแต่งต่อ แล้วก็ไหลโอนเอียงไปกับอารมณ์ใหม่ๆสัญญาใหม่ๆไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยมันก็ไม่จบ ถ้าเราดูการเกิดดับเนี่ยอารมณ์นี้ดับไปแล้วสัญญาขันธ์เกิดขึ้นมาแทนสัญญาขันธ์ใหม่หรือสัญญาอันเก่าเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ดับไปเกิดเกิดดับเกิดดับอยู่เงี้ยนี่คือการจุดต่อมต่อมที่มันเกิดแล้วมันดับมันอยู่ตรงจุดไหน ไม่ต้องไปดูตรงอื่นเลยสมมติว่าอารมณ์โยมแม่สมมติว่าโยมแม่เห็นอารมณ์ที่ ความโกรธเกิดขึ้นนี่ไหมล่ะดับไปดับไปตรงไหน ต้องดูตรงนั้นแหละดูตรงที่มันมันดับไปนั่นแหละเดี๋ยวตัวใหม่จะเกิดขึ้นมาตรงนั้นแหละอย่าไปจ้อง แต่โยมแม่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจ้องแบบไหน มันจ่อแบบไหน ต้องรู้ด้วยตนเอง